เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำความรู้จักกับ Thai Smile Airway ค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะพาไปทำความรู้จักกับประวัติของ Thai Smile Airway กันค่ะ ประวัติ Thai Smile Airway นะคะ Thai Smile Airway เป็นสายการบินราคาประหยัดในเครือการบินไทย ที่นำเสนอทางเลือกใหม่ให้กับลูกค้าที่ต้องการบินในระยะทางใกล้ๆ ภายใต้แนวคิด Trendy Friendly Worthy ที่เน้นความทันสมัยรวดเร็วของการให้บริการ และหากเปรียบเทียบกับสายการบินต้นทุนต่ำอื่นๆ Thai Smile แอร์จึงมีความคุ้มค่ากว่าในราคาที่ใกล้เคียงกันค่ะ Thai Smile แอร์นะคะดำเนินการโดยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะ เริ่มต้นทำการบินไทยในปีพ.ศ. 2555 ค่ะ ให้บริการด้วยเครื่องบินแบบ Airbus A320 ซึ่งในปีแรกจะมีเครื่องบินให้บริการ 4 ลำ และจะขยายเพิ่มเป็น 11 ลำในอนาคตค่ะ Thai Smile แอร์เริ่มบินเที่ยวแรกในเส้นทางกรุงเทพมาเก๊าเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พ.ศ. 2555 และในปี พ.ศ. 2555 ตั้งเป้าจะเปิดให้บริการการบินในเส้นทางภายในประเทศคือ อุบลราชธานี อุดรธานี ขอนแก่น เชียงราย และสุราษฎร์ธานี จากนั้นในปี พ.ศ. 2556 จะเริ่มทำการบินในต่างประเทศเน้นแถบเอเชียคือจีนและอินเดียค่ะ สำหรับการบริการนะคะ การบินไทยสมายมีการบริการที่มากกว่าสายการบิน low cost ทั่วไป เช่น บริการเลือกที่นั่งและบริการเช็คอินเคาน์เตอร์ โดยไม่คิดเงินเพิ่ม ให้อาหารว่างและเครื่องดื่มแก่ผู้โดยสารบนทุกเที่ยวบินยกเว้นช่วงสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ เพื่อให้เป็นไปตามประกาศกพท.นะคะ และให้น้ำหนักกระเป๋าสัมภาระ 20 กิโลกรัม แก่ ผู้โดยสารชั้นประหยัดสมายและ 30 กิโลกรัมในชั้นสมายพลัสเท่ากับทุกเที่ยวบินของการบินไทย แต่มักโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการให้บริการภาคพื้นที่ล่าช้าและพูดจาที่ไม่ไพเราะค่ะ สำหรับห้องโดยสารนะคะ ห้องโดยสารบนเครื่องบินของการบินไทยสมายในเส้นทางบินในประเทศได้รับการจัดวางเป็นที่นั่งชั้นประหยัดสมายจำนวน 156 ที่นั่ง และชั้นธุรกิจสำหรับเส้นทางบินระยะสั้นสมายพลัสจำนวน 12 ที่นั่ง ส่วนเส้นทางบินระหว่างประเทศนั้นจัดวางที่นั่งชั้นประหยัดสมายจำนวน 150 ที่นั่ง และชั้นธุรกิจสำหรับเส้นทางบินระยะสั้นสมายพลัสจำนวน 16 ที่นั่ง โดยเลือกใช้เก้าอี้รุ่นใหม่ที่นั่งสบายและออกแบบตกแต่งภายในห้องโดยสารที่สอดคล้องกับบุคลิกที่สนุกสนานและทันสมัยของการบินไทยสมายค่ะ สำหรับอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ผู้โดยสารในชั้น Smile Plus จะได้อาหารร้อนและเครื่องดื่ม ส่วนผู้โดยสารในชั้นประหยัดทุกที่นั่งของการบิน Thai Smile จะได้รับ Smile Pack ประกอบด้วยขนมและเครื่องดื่มให้บริการฟรีค่ะ เส้นทางการบินนะคะ Thai Smile แอร์มีท่าอากาศยานหลักอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ มีจุดหมายปลายทางในประเทศ 4 แห่งคือ เชียงใหม่ ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ กระบี่ ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ สุราษฎร์ธานี ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี ภูเก็ต ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต เริ่มทำการบิน 1 ตุลาคม พ.ศ. 2555 ค่ะ ส่วนเส้นทางต่างประเทศในปัจจุบันมีเส้นทางการบินไปยังมาเก๊าจำนวน 2 เที่ยวบินต่อวัน และจะเปิดเส้นทางใหม่ไปยังประเทศอินเดียที่ท่าอากาศยานนานาชาติราจิฟ คันธีในวันที่ 16 กันยายน 2555 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน Thai Smile Airway ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับ สายการบินที่ทุกคนสามารถไปใช้บริการกันได้นะคะ เป็นสายการบินของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ก็ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะเราก็ได้ช่วยกันนะคะสืบค้นหานะคะ แล้วก็มาทำเป็น PowerPoint ที่ได้จัดทำขึ้นนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะจัดทำขึ้นร่วมกันโดยนายสาริศ เจริญวิทยานันท์นะคะ นางสาวณัฐชยาพิมลพร นางสาวศิรินภาชัยอยู่ค่ะ และดิฉันนางสาวณัฏฐ์ชญาดา ป้องปานนะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาตั้งใจฟังแล้วก็เข้ามาดู คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ